สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้ วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะเช้านี้เราจะศึกษาด้วยกันจากพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อที่เก้านะคะซึ่งบอกว่าพระคุณที่เพียงพอนะคะ พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่าแต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่าการมีพระคุณของเราก็เพียงพอกับเจ้าเพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า พี่น้องที่รักจุดอ่อนบังคับให้เราเองต้องพึ่งพา ในผู้ที่ทำไมคะมี กำลังหรือมีสิ่งที่เหนือกว่าเรานั่นก็คือพระเจ้า สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้รับก็คือ ไม่มีอะไรสามารถที่จะตอบสนอง ความต้องการในส่วนลึกในหัวใจของของของพวกเขาได้นะคะยกเว้นพระเจ้านั่นคือสิ่งที่แน่นอน และไม่มีอะไรในโลกนี้ที่สามารถจะตอบสนองสิ่งเร้าในใจของเขาได้ ถึงแม้พวกเขาจะไล่ตามเงินทองชื่อเสียงอำนาจและทรัพย์สิน เพียงเพื่อ จะตอบสนองแต่สิ่งสิ่งที่ได้มาเหล่านั้นกลับกลายเป็นความว่างเปล่าเท่านั้นเองเพราะว่าเมื่อพวกเขาคิดว่าเขามีทุกอย่างแล้วนะคะ เขาจะสามารถ สิ่งเหล่านั้นจะตอบสนองของเขาได้แต่จริงในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เขาไขว่คว้าสิ่งที่เขาต้องการกลับกลายเป็นความว่างเปล่า เมื่อเขาไม่ได้สิ่งต่างๆนั้นเขาก็หันกลับไปหาสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสิ่งต่างๆ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองความต้องการของเขาได้ จุดอ่อนของเรานะคะตั้งแต่แรกแล้วนะคะเรามีความอ่อนแอนะคะ และหลายครั้งเราเองก็ปฏิเสธข้อบกพร่องของเรานะคะ เราเองก็ปฏิเสธว่าเราไม่มีความอ่อนแอนะบางทีเราก็ทำตัวเหมือนเด็กเล็กๆนะคะ เราอาจจะไม่ได้เข้าใจหลายสิ่งเลยหรือทางการกระทำแบบเด็กๆนะ แต่อาจารย์เปาโลเองก็อวดความอ่อนแอของอาจารย์เปาโลเอง เพราะว่า ขณะที่พระเจ้าได้นำเข้ามาสู่ในชีวิต ของอาจารย์เปาโลเองนะคะ ตอนนั้นอาจารย์เปาโล เองเมื่ออาจารย์เปาโลเชื่อในพระเจ้าอาจารย์เปาโลก็กลายเป็นภาชนะที่ว่างเปล่าเมื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาอยู่ในชีวิตของอาจารย์เปาโลทุกสิ่งที่กระทำ ก็สำเร็จนะสิ่งพิเศษก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเองให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา นะ ความอ่อนแอของเราก็จะกลายเป็นความเข้มแข็งพี่น้องหลายครั้งที่เราอธิษฐานเพื่อความแข็งแรง เมื่อสิ่งต่างๆเพื่อที่ว่า จะให้พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราเรารู้เราเป็นคนอ่อนแอเราสามารถพึ่งพาในพระเจ้าได้นะคะ พระคุณของพระเจ้านั้นพี่น้องเพียงพอต่อชีวิตของเราแล้ว พระคุณหมายถึงอะไรคะพระคุณหมายถึงสิ่งดีๆที่พระเจ้าประทานให้โดยไม่ขึ้นอยู่กับการประพฤติของเราพี่น้องนั่นคือสิ่งที่พระคุณของพระเจ้าที่ประทานให้เราในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองนะคะ อาจารย์เปาโลพูดถึงความอ่อนแอของท่าน โดยการโจมตีของศัตรูซึ่งในวันเช้าวันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยกัน ความอ่อนแอทำให้เรามีความถ่อมใจพี่น้อง ในข้อสิบเจ็ดในข้อเจ็ดบอกว่าและเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ายกตัวเกิน ไปเนื่องจากการสำแดงอันยิ่งใหญ่ก็ทรงให้มีหนามในเนื้อของข้าพเจ้าซึ่งเป็นทูตของซาตานคอยโบยตีข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะไม่ยกตัวเกินไปพี่น้องคำว่าหนามสื่อถึงอะไรคะความเจ็บปวด ความลำบากความทุกข์ทรมานการถูกดูหมิ่นหรือความเจ็บป่วยทางร่างกายแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทดลองให้ลงให้ทำบาปนะคะในเวลาเดียวกันอาจารย์เปาโลได้รับหนามนี้นะคะเพื่อช่วยไม่ให้ท่านทำไมรู้สึกหยิ่งผยองฝ่ายร่างกายนะคะ แล้วก็หนามนี้เช่นเดียวกันทำให้อาจารย์เปาโลพึ่งในพระคุณของพระเจ้าเป็นอย่างมากนะคะ ความอ่อนแอนำเราใกล้ชิดพระเจ้าพี่น้อง เมื่อเราเทียบกับพระเจ้าแล้วมนุษย์เราเองมีความอ่อนแอยิ่งเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยเฉพาะในเรื่องของฝ่ายร่างกาย ฝ่ายฝ่ายฝ่ายจิตใจชายจิตวิญญาณนะคะฝ่ายร่างกายเราจะปวดเราสามารถกินยาเราสามารถเยียวยารักษาได้ด้วยตัวเองหรือแม้กระทั่งเราไปพบแพทย์แต่ว่า ความเจ็บป่วยฝ่ายวิญญาณไม่สามารถมีใครรักษาได้นอกจากพระเจ้านะ เราไม่รักษาเราไม่อาจรักษาหรือแก้ไขความไม่ยุติธรรมหรือข้อบกพร่องได้ แต่พระคุณของพระเจ้าที่ทรงห่วงใยคนของพระองค์นั้นทำได้ในชีวิตของเราแล้วก็ทำให้เราใกล้ พระเจ้ามากยิ่งขึ้นในอิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่ยี่สิบเก้าบอกว่าพระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ยและผู้ไม่มีพลังนั้นพระองค์ทรงให้มีเรี่ยวแรงมากพี่น้อง และ อีกประการหนึ่งคือความอ่อนแอของเราเปิดรับฤทธานุภาพของพระเจ้าในข้อเก้าข้อสิบว่าอะไรคะ การมีพระคุณของเราก็เพียงพอแก่เจ้าแล้วเพราะความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธาของพระเจ้าก็เต็มขนาดขึ้นที่นั่นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของข้าพเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่งเพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้าเพราะเหตุนี้เพื่อเห็นแก่พระคริสต์ข้าพเจ้าจึงพงจึงพอใจในบรรดาความอ่อนแอในการถูกเยาะเย้ยต่างๆในความลำบากในการถูกข่มเหงในเหตุวิบัติต่างๆเพราะข้าพเจ้าอ่อนแอเมื่อใดฤทธิ์ข้าพเจ้าก็จะเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น พี่น้องยิ่งเราอ่อนแอ ทุกข์ลำบากเพื่อพระคริสต์มากเท่าใดพระคุณของพระเจ้าจะช่วยให้เราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าให้สำเร็จมากยิ่งขึ้นนะพระคุณที่พระเจ้าประทานนั้นเพียงพอสำหรับเราเสมอพี่น้องในการดำเนินชีวิตประจำวันการทำงานเพื่อพระองค์และการอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากซึ่งเกิดขึ้นซึ่งพระคัมภีร์ใช้คำว่าหนามนะคะในเนื้อของเราตราบใดที่เรายังมีชีวิตที่ใกล้ชิดพระคริสต์ เราจะได้รับการเสริมกำลังและปลอบประโลม <coughs> จากพระองค์อย่างแน่นอน เราควร โอ้อวดใน ชีวิตของเราในความอ่อนแอที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าต่อจากนี้ไปชีวิตของเราเองจะมีคุณค่านิรันดร์นะเพราะว่าเมื่อพระเมื่อความอ่อนแอเกิดขึ้นที่ไหน ฤทธิ์ของพระเจ้าก็จะดำรงอยู่ในเรานะขณะที่เราเองยังอ่อนแอฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็ทำงานขึ้นในชีวิตของเราพี่น้องที่รัก ในพระคริสต์พระคุณของพระเจ้าก็เพียงพอสำหรับชีวิตของเราแล้วนะคะ อย่าให้พระคุณของพระองค์ที่พระเจ้าประทานให้กับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ไร้ประโยชน์ในชีวิตของเรานะคะพระคุณเป็นสิ่งสำคัญซึ่งอาจารย์เปาโลกำชับต่อผู้เชื่อว่าให้เราตั้งมั่นอยู่ในพระคุณของพระเจ้าสำนึกในพระคุณของพระองค์ พี่น้องที่รักพระคุณของพระเจ้านั้นเพียงพอต่อชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นให้เราตอบสนองพระคุณของพระเจ้าโดยการที่เราได้มีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้า พี่น้องที่รักถ้าเรารักพระเจ้าเราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าเราเองจะตอบสนองพระคุณของพระเจ้าโดยทำไมคะเราจะดำเนินชีวิตอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยการอธิษฐานนมัสการ ด้วยการอ่านพระคัมภีร์ด้วยการร่วมสามัคคีธรรมร่วมรับใช้ถวายเข้ามายังคริสตจักรโดยที่ทำไมคะไม่ต้องมีใครบอกเพราะว่าเราสำนึกในพระคุณของพระเจ้าเราถึงกระทำสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้น พี่น้องพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอต่อชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนแล้วให้เราตอบสนองพระคุณของพระเจ้าในแต่ละวัน นะขอบคุณพระเจ้านะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานให้แก่ข้าพงหลายเป็นพระคุณที่เพียงพอ เสมอในชีวิตของข้าพงหลายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราเองตอบสนอง พระคุณและความรักของพระเจ้าด้วยการที่เราเองได้มีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้าได้มีส่วนร่วมในภารกิจของพระเจ้า เพื่อที่เราเอง จะตอบสนองพระชนะของพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราและเราเองก็ จะตอบสนองในความรักของพระองค์เจ้าด้วยเช่นเดียวกันขอพระชนะของพระเจ้าที่เกิดพ้นในชีวิตของพี่น้องในเช้าวันนี้เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องนะคะ